สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สงสัยแต่ได้คำตอบ พื้นที่สำหรับคนช่างสงสัย อยากรู้อยากเข้าใจสิ่งใกล้ตัวแบบง่ายๆ และวันนี้เรามีคำถามที่หลายคนคงเคยถามตัวเองเหมือนกันทำไมเราถึงชอบเสี่ยงโชค ทั้งที่รู้ว่าโอกาสได้มันน้อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อลอตเตอรี่ เล่นกิจกรรมชิงโชค หรือแม้แต่เกมเล็กๆ ที่ต้องลุ้นผล มนุษย์เรามักรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นไปได้น้อยก็ตาม แล้วอะไรในสมองเรากันแน่ที่ทำให้เรายอมควักเงิน เพื่อความหวังความเป็นไปได้นิดเดียวแบบนั้น อย่างแรกเลยคือสมองของเราชอบความหวัง เวลาเราคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะถูกรางวัลใหญ่ สมองจะปล่อยสารโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข เหมือนให้รางวัลตัวเองล่วงหน้าทั้งที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง ความรู้สึกดีนี้เองที่ทำให้เราอยากลุ้น อยากลอง และอยากเสี่ยงอีกครั้ง แม้ครั้งก่อนจะไม่เคยได้เลยก็ตาม อย่างที่สองคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ความผิดพลาดในการประเมินความน่าจะเป็น มนุษย์เราไม่ได้เก่งเรื่องการคำนวณโอกาสจริง ๆ เรามักให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ที่ใหญ่และดึงดูดมากกว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้น เช่น เราจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยถูกเลขท้ายสองตัว จึงรู้สึกว่า เฮ้ย มีโอกาสนะ ทั้งที่จริงอาจจะเป็นแค่ครั้งเดียวจากหลายสิบครั้งที่ไม่เคยถูกเลย ต่อมาคือเรื่องความหวังในการเปลี่ยนชีวิตแบบทันที ลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่ หรือกิจกรรมที่ลุ้นเงินจำนวนมาก มักให้ภาพฝันว่า ถ้าได้ขึ้นมาจริง ๆ ทุกอย่างจะดีขึ้นทันที ความคิดแบบนี้เหมือนเป็นทางลัดที่ทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหาในชีวิตประจำวัน จึงไม่แปลกที่หลายคนจะยอมเสี่ยง แม้โอกาสจะน้อยมากก็ตาม อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือ สังคมและการเลียนแบบพฤติกรรม เวลาเราเห็นข่าวคนถูกรางวัล หรือมีคนรอบข้างบอกว่า เมื่อวานเพิ่งถูกหวย สมองเราจะจดจำข้อมูลนั้นมากกว่าคนที่ไม่เคยถูกทำให้เรารู้สึกว่าเป็นไปได้นี่นา คนอื่นได้เราก็ต้องมีสิทธิ์เหมือนกัน แม้จริงๆ แล้วจำนวนคนที่ไม่เคยถูกมีมากกว่าหลายเท่าตัว สุดท้าย การเสี่ยงโชคยังทำให้ชีวิตรู้สึกมีสีสัน เพราะมันผสมทั้งความตื่นเต้น ความหวัง และความลุ้นเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา แม้จะรู้ว่าโอกาสน้อย แต่ความรู้สึกก่อนรู้ผลนั่นแหละ ที่เป็นความสุขแบบหนึ่ง ซึ่งมนุษย์หลายคนยอมแลกด้วยเงินเล็กน้อยเพื่อความรู้สึกนั้น ดังนั้นการชอบเสี่ยงโชคไม่ใช่เรื่องแปลก แต่น่าสนใจที่มันเกี่ยวข้องทั้งสมอง อารมณ์ ความหวัง และสังคมรอบตัวอย่างลึกซึ้ง อยู่ที่ว่าเราจะเสี่ยงแบบรู้เท่าทัน ไม่ให้กระทบชีวิตมากเกินไป และนี่คือคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมเราถึงชอบเสี่ยงโชคแม้โอกาสจะน้อย ก่อนจบรายการ วันนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ และอยากฟังเรื่องน่าสงสัยอื่น ๆ อีก ฝากกดติดตามช่อง สงสัยแต่ได้คำตอบของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีครับ